คุณผู้ชมคะสำหรับนักข่าวพลเมืองการเรียนการสอนออนไลน์ในพื้นที่ห่างไกลก็เป็นเรื่องสำคัญมากโดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า นะคะและสำหรับผู้ปกครองของกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ห่างไกลเห็นว่าจะปรับตัวเข้ากับการเรียนการสอนออนไลน์ได้อย่างไรติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
หลังกระทรวงศึกษาธิการจัดการเรียนออนไลน์ ดี แอล ที วี ให้นักเรียนทุกระดับชั้น หลายพื้นที่พูดถึงปัญหาและข้อจำกัดหลายอย่าง ที่อาจส่งผลกระทบตั้งแต่เด็ก ผู้ปกครอง และคุณครู อย่างที่กลุ่มนักเรียนลูกหลานแรงงานชาติพันธุ์ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย พวกเขามีข้อจำกัดด้านทุนทรัพย์ ทำให้ขาดเครื่องมือที่จะสามารถเข้าถึงการเรียนออนไลน์และออนแอร์ได้
มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการสอนค่ะแต่ว่ามันก็ยังมีข้อผิดพลาดแบบที่แบบเราไม่สามารถแบบตอบโต้กับครูแบบตรงตัวได้เงี้ยเวลาถามก็แบบถามแล้วแบบเวลาประชุมสายประชุมเยอะๆอย่างนี้ใช่ไหมแล้วแบบมันเสียงดังกันเวลาไปเรียนแต่ละทีก็คือแบบต้องไปบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยเรียนในโทรทัศน์มันก็เหมือนกับเรียนแล้วก็แบบสัญญาณมันก็ไม่ดีบ้างอะไรบ้างก็แบบอยากให้ปรับปรุงตรงสัญญาณว่าให้ชัดเจนมากขึ้นหนูว่าหนูเลือกไปโรงเรียนนะ คืออย่างเราสามารถปรึกษากับครูตรงตัวได้ แล้วก็อยู่เราเรียนปรึกษากับคุณครูแล้วก็คุยกับเพื่อนได้แบบหนูไม่เข้าใจอย่างนี้อย่างนี้ถามกันได้ตลอด
ส่วนบางกลุ่มที่พอมีเครื่องมืออย่างทีวีหรือสมาร์ทโฟน ก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของสัญญาณ ที่ไม่สามารถเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบ ดี แอล ที วี ได้เช่นกัน
ผมมาทำงานแล้วก็เพิ่งมาหันน้องก็เรียนอยู่แต่ว่าไวไฟที่มันก็มีเนาะแล้วก็อินเทอร์เน็ตก็ใจเป็นนั่นเลยเนาะเอ่อเติมเน็ตเนี่ยซิมการ์ดเอาอะ ประมาณอาจารย์ดีครับ มันทุกอย่างมันเข้าใจกันหมดเนาะเออมันก็มีอยู่มันเหมือนไปเรียนที่โรงเรียนเนาะเราไปโรงเรียนมันก็มีครูครูมันก็มาเสนอว่าเออครูคนนี้ทำวิชานี้เนาะภาษาอังกฤษภาษาอย่างคณิตภาษานี่เนาะอันนี้มันมันเรียนคนเดียวอ่ะ
ภายใต้ข้อจำกัดและการเรียนรู้ต้องไม่หยุดชะงัก เด็กๆลูกหลานแรงงานชาติพันธุ์จึงจับกลุ่มกันใช้วิธีการเรียนรู้แบบออฟไลน์ ด้วยการทำใบงานที่ครูทยอยแจกตามระดับชั้น โดยประยุกต์หลักสูตรใช้สถานการณ์โควิดมาเป็นสื่อการสอน ที่นอกจากเด็กๆจะได้เรียนรู้วิชาต่างๆตามหลักสูตรแล้ว ยังได้ความรู้เรื่องโควิด สิบเก้า อีกด้วย
ครูที่ครูประจำชั้นนี่จะลงพื้นที่ทุกกลุ่มเลยนะครับ เพื่อที่จะนำแบบฝึกหัดนำเอกสารใบงานนะครับ ไปให้ถึงที่บ้านอยู่แล้ว คุณครูทุกคนจะไปครบทุกบ้านครบทุกหลังครับสำหรับสัปดาห์ต่อไปจะเป็นสัปดาห์ที่หลังจากที่เรียน ดี แอล ที วี ไปหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ คุณครูก็จะลงพื้นที่เหมือนเดิม เพื่อไปติดตามแล้วก็ตรวจสอบนะครับว่าเด็กๆเรียนเป็นยังไงบ้างให้การช่วยเหลือในสัปดาห์ต่อไปครับ
หลังจากนี้ทางโรงเรียนจะติดตามและประเมินเด็กๆนักเรียนเป็นรายสัปดาห์นะคะ ว่าเนื้อหาส่วนไหนจะต้องเพิ่มหรือลด เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในการเรียนรู้สูงสุดให้กับเด็กๆ ก่อนเปิดเทอมเรียนจริงในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม นันผู้โพเกต นักข่าวพลเมือง รายงาน